NC นะครับ750นะครับ อันนี้ลูกค้ามาเพิ่มเป็นรุ่น 50 วัตต์นะครับ ดวงใหญ่นะครับ ที่เป็นดวงใหญ่แล้วก็จะเป็น4ดวงเล็กในดวงใหญ่นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอาเป็นเหลืองต่ำนะครับ ก็คือกลับหัวหลอดเอานะครับ เป็นเหลืองต่ำนะครับ ขาวสูงตัวนี้มันไม่มีเปิดพร้อมกันนะครับ ต่ำก็ต่ำสูงก็สูงนะครับผม ลูกค้าติด 60 วัตต์ไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ อันนี้เขามาเพิ่มเติมนะครับ นี่แสง 60 วัตต์นะครับ ยังแจ่มเหมือนเดิมนะครับผม นะครับ 60 วัตต์แสงกว้างนะครับ แจ่มเหมือนเดิม นะครับ นี่ลูกค้าตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะครับผม อ่ะอันนี้แสงปิดก่อนนะครับ 60 อันนี้แสงของตัว 50 วัตต์ดวงใหญ่นะครับ อันนี้ไฟสูงนะครับ ก็คือ อย่างที่บอกครับ ถ้ากลับหัวหลอดปุ๊บมันจะกลายเป็น ขาวสูงเหลืองต่ำนะครับ เวลาเปิดเหลืองต่ำก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็แสงไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับผมแล้วก็แจ่มมากนะครับ ตัวนี้ถ้าหากันอยู่ก็ของหมดนะครับ นี่คู่สุดท้ายเลยนะครับ ก็คือจะไม่มีกระพริบจะไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ จะเป็นแค่ขาวกับเหลืองเท่านั้นนะครับ ขาวจะเป็นสูงเหลืองจะเป็นต่ำนะครับ เปิดได้สลับได้นะครับ จะเป็นขาวหรือจะเป็นเหลือง แต่อันนี้เหลืองต่ำนะครับ แล้วก็ขาวสูงนะครับ ขาวสูงนี่ดูแล้วเคลียร์มากนะครับ เพราะว่ามัน ดีดสูงแล้วก็คือแบบเคลียร์มากๆครับ ดูแสงนะครับ นะครับ นี่ต่ำนะครับ ต่ำก็ดูท้ายรถนะครับ นะฮะ นะครับ ถ้าสูงนี่ขึ้นไปท้ายรถนะครับ ถ้าต่ำก็คือไม่ขึ้นท้ายรถก็คือไม่เข้ากระจกไม่เข้า ตาคนสวนทางแน่นอนนะครับผม ประมาณนี้เลยครับ สวยนะครับ เดี๋ยวผมเปิด 60 อีกคู่หนึ่งนะครับ ก็คือ มันเหมือนไฟบอกตำแหน่งอีกหนึ่งตัวนะครับผม นะครับ เปิดคู่กัน บน 60 ล่าง 50 นะครับผม แจ่มๆเลยดูแสงนะ ปึ๊บ นะครับ แสงขาวที่เห็นนะครับ มันจะเป็นของ 60 วัตต์นะครับ แต่ก็ไม่แยงตานะครับ อย่างที่บอกครับสังเกต ท้ายรถกระบะนะครับ อันนี้คัตออฟจะตัดอยู่ตรงประมาณล้อของรถกระบะเลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวปิดให้ดูนะครับ นี่ต้นแสงปลายแสงอยู่ประมาณขอบล้อรถกระบะนู่นนะครับ ไม่ขึ้นกระจกชาวบ้านแน่นอนนะครับ ไฟต่ำ สนใจอยากติดตั้งไฟแบบไหนนะครับ ก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ อะไรติดได้ก็ติดให้นะครับผมติดไม่ได้ก็ต้องแนะนำกันไปนะครับ SUNBEAM คู่เดียวจบประกัน 6 เดือนเต็มครับผม